สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับไปที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะมาแล้วนะครับสำหรับในหวยลาวในชุดสรุปนะครับเนาะในงวดที่แล้วนี่ก็เข้านะครับเนาะเข้าไปในที่เนาะเสียดายทำไมผมไม่ได้จับไปให้ในคลิปเนาะในคลิปไม่มีหกเจ็ดนะแต่สำหรับ เอฟ ซี ตัวยงนี่มีหกเจ็ดนะ เน้นๆสามคู่เซยนะครับเนาะ <laughs> เออทำไมในคลิปนี่ไม่มีหกเจ็ดนะผมก็นึกว่าจะจับหกเจ็ดให้นะอืมอยู่ในคลิปไม่มีเลยนะ เอฟ ซี ตัวยงก็ได้ไปนะเน้นๆสามคู่ด้วยก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันก็นั่นแหละมาดูในสถิติซึ่งในครั้งก่อนนะครับมันเลขหกมาเยอะเนาะเนี่ยมันก็มาหกนะแต่เสียดายที่ที่มันไปออกเลขเดิมนะหกเจ็ด อืม งวดก่อนงวดก่อนออกเลขเดิมไหมเนี่ยเจ็ดสองสองแปดเออไม่เลขเดิมนะครับนี่แหละนะสถิติก็ถือว่านะครับมาก็มาจริงๆนะเออเลขมันออกตัวเดิมมันก็ออกซ้ำกันนะครับวนไปวนมาอย่างนี้แหละนะครับผลในงวดที่แล้วนะฮะออกไปที่ในสาม ก็ลองนำสถิติหวยที่ออกนี่แหละนะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปก็ได้เด้อนะครับเนาะ เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนะฮะก็มาดูในเลขที่ออกบนนะครับในที่ในหนึ่งเจ็ดแล้วกันนะถ้าเจ็ดสองมานี่ก็เน้นหกแล้วกันนะในถัดไปเออ <laughs> แต่มันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกนะนะครับสถิติหวยไปดูในก่อนหน้านี้นะครับเลขโอ้เลขออกเยอะนะครับเนาะ เลขออกหนึ่งเจ็ดบนนี่ออกเยอะนะฮะ ก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์ ห้าหกหนึ่ง สี่สามอืมอ่ะหกจะมาอีกไหมเนี่ย ไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะหนึ่งเจ็ดบน สี่แปด แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ เจ็ด อืมอ่ะทั้งสองช่วงนี้เท่าที่ดูเอ๊หนึ่งน่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับเนาะ ไปในก่อนหน้านี้อีกนะครับก็จะเป็นในที่ สาม เจ็ดอืมอันนี้ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดบนล่างเลยนะฮะ ถัดมาเป็นห้าสี่สองศูนย์ สามสี่ อืมได้อยู่ได้อยู่นะเด่นศูนย์ติดศูนย์ติดหนึ่งได้อยู่เนาะ นี่ในล่างนะครับ ศูนย์กับหนึ่งเด้อนะเท่าเท่าที่ดูในสถิติในตรงนี้นะฮะ ถัดไปก่อนหน้านี้เป็นหนึ่งห้าสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่เจ็ดบนเจ็ดล่างเหมือนกันแล้วก็ถัดมาก็เป็นที่ในสอง เจ็ดแปดศูนย์ห้าสามอืม เนาะ ติดศูนย์ติดหนึ่งล่างเนาะเนี่ย แล้วก็ไปในที่ในก่อนหน้านี้นะครับ จะมีศูนย์มีหนึ่งไหมเนี่ย เจ็ดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด ถัดมาเป็นเจ็ดสามสี่ห้า ก็ได้นะเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ แล้วก็อีกช่วงสุดท้ายก็จะเป็นที่ได้แปด แปดแปดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดถัดมาเป็นห้า ห้าสี่สองเจ็ดศูนย์ ก็เท่าที่ดูแล้วก็น่าจะมีเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ อืม นี่มีศูนย์ มีเก้า มีศูนย์มีศูนย์ มีหนึ่งมีศูนย์มีหนึ่งอ่า เก้าศูนย์หนึ่ง เน้นหลักหน่วยบนนะครับไม่หน่วยบนก็หน่วยล่างนะครับ หน่วยบนล่างเนี่ย เก้าศูนย์หนึ่งแต่มันเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีเก้าไม่มีศูนย์ไม่มีหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะเนี่ย เนาะสังเกตว่ามันมามามาในหลักหน่วยนะ ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งอ่านะครับในที่ตรงนี้หรือมันอาจจะออกเลขเดิมนะอ่าครั้งก่อนนี่หกเจ็ดเจ็ดหกก็มาออกเลขเดิมถ้าเลขเดิมอยู่ในนี้นะฮะอาจจะเป็นหกหนึ่งอีกไหมนะครับหรือศูนย์หนึ่ง หรือสองศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเก้าหรือเจ็ดศูนย์สี่สองสี่ห้าเนี่ย เออแต่เด่นสี่ก็เยอะอยู่นะนะครับเนาะ ติดสี่ติดห้าดีกว่าเนาะเนาะ สี่สี่สี่ห้าสี่ห้าสี่เนี่ยเนาะ เอาแถมนะครับเด่นสี่เด่นห้าไว้ด้วยเลยนะสถิติ อ่ะก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปก็ได้นะก็ไปดูในชุดสรุปกันได้เด้อนะครับ
อ่ะนะครับก็มาดูนะฮะสลับในชุดสรุปกันนะครับก็หลังจากที่ได้ดูสถิติกันไปแล้วนะครับเนาะอ่ะก็ลองนำมาลุ้นด้วยกันลองมานะครับมาวิเคราะห์เปรียบเทียบกันนะครับซึ่งในล่าสุดนะฮะสำหรับในหวยลาวพัฒนา ก็ มาดูกันนะว่าจะได้เลขไหนนะครับงวดที่แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ตัวยงนะให้ไปเจ็ดหกอยู่นะแต่ในคลิปผมไม่ได้เอาเจ็ดหกให้นะครับก็งงตัวเองเหมือนกันนะครับลอง <laughs> อ่ะโอเคนะฮะก็สำหรับนะครับในที่ในหวยลาวนะครับในงวดที่สองนะจันทร์แรกนะครับวันที่สี่นะครับสี่สิงหาคมนะครับปีหกแปดเนาะก็นะฮะเลขเด่นนี่ก็จะเป็นในที่เลขเก้านะครับ เลขเด่นนี่ผมให้ไปเก้าศูนย์ห้าเนาะ แต่ในวันนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมาเลขเบิ้ล นะครับแล้วก็เลขพี่น้อง เนาะ ถ้าเลขเด่นนี่ให้ไปเก้าศูนย์ห้านะครับเลขเด่น อืม ก็ตัดไปหลายตัวเลยนะครับเนาะกลัวมันจะออกตัวที่ตัดออกไปเหลือเกินนะฮะ อ่ะเด่นเก้าเด่นศูนย์เด่นห้าจะเป็นเบิ้ลหรือเป็นพี่น้องนะครับมาดูที่ผมจับคู่ให้นะครับเนาะจับคู่ก็จะเป็นนะครับในชุดแรกก็จะได้เก้าสี่ เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าหก แล้วก็เก้าสองนะครับสำหรับในชุดในเด่นเก้านะหรือถ้ามันเยอะไปก็ถ้าชอบในเด่นเก้าก็ซื้อเอาแค่ในชุดที่มีเก้าก็ได้นะถ้าคิดว่ามันไม่มาหรอกเลขเบิ้ลเลขพี่เลขน้องซื้อไว้นะฮะในชุดในเด่นเก้าคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวคนสิถูกซื้อเลขได้ก็ถูกนะครับเนาะอ่ะต่อไปแล้วก็จะเป็นในอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะได้นะครับในที่ในหนึ่ง สอง นั่นแหละเลขพี่เลขน้องเนาะ สี่ห้า ห้า หกและก็ศูนย์ หนึ่งนะครับ อืมที่น่าสนใจนะเจ็ดแปดไม่ได้จับให้เลยอืมอ่ะไม่เอาเนาะ ตัดออกแล้วนะครับเนาะเจ็ดแปด นะเลขพี่เลขน้องที่น่าสนใจก็คืออยู่ในหกชุดหกคู่นี้แล้วกันนะใครชื่นชอบก็นำไปซื้อนำไปจับยังไงก็ขอให้มาตรงๆออกตรงๆแล้วกันงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ขอให้เข้าตรงๆเลยแล้วกันนะฮะส่วนในตัวกัน ตัวกันนี่ก็จะมีในที่ในห้า เจ็ด อืมห้าแปดก็ตัดออกอ่ะเอาเลขเบิ้ลมาใส่แปด แปด เก้า เก้า สี่ สี่ ห้า ห้าแล้วก็จะเป็นในที่ในสอง สองเนาะ อืมอย่างมันออกตัดออก ห้าแปดนะ เออแต่เพราะว่ามันก็ซื้อเบิ้ลมันก็ไม่ได้กลับอยู่แล้วนะเพิ่มห้าแปดมานะครับ ก็จะเป็น เพิ่มอีกก็ได้นะนะห้าเก้า <laughs> เพราะว่าผมตัดไปนะกลัวมันจะออกนะงวดที่แล้วผมตัดไปหรือเปล่าไม่รู้นี่หกเจ็ดนะให้ไปในคลิปนะแต่อยู่ในบ้านใน เอฟ ซี ตัวยงนี่ให้ไปเน้นๆสามคู่เลยนะหกเจ็ด เจ็ดหกเนาะ สำหรับในตัวการเด้อนะฮะ สามตัวนะครับสามตัวไม่มีลังเลไม่ได้ตัดสักตัวนะฮะก็คือห้า สี่ ห้า เก้า สอง สามนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหก สาม สี่ นะครับสำหรับในที่ในสามตัวนะสามตัวในชุดแรกนะครับก็ลองติดไว้น้อยๆเผื่อได้รู้แล้วกันนะเผื่อจะถูกสามตัวนะเหมือนในหวยรัฐบาลนะหวยรัฐบาลนี่ให้ไปแปดห้าสองเนาะ ในสองปกนะอืมสองปก สองปกสลากเนี่ยผมส่องได้แปดห้าสองตรงๆเลยนะดูได้ที่ไหนก็หวยเด็ดจัดไปนะไปดูไปติดตามกันได้นะครับ สองปกนะถูกสามตัวตรงๆเลยเด้อนะฮะเนี่ยมีสูตรสามตัวก็เข้าสามตัวตรงๆก็มีนะครับ อีกชุดหนึ่งเป็นเก้าหกห้า สองศูนย์หนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์เก้านะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับกับในหวยลาวพัฒนาในวันนี้แล้วกันนะถ้ายังไม่จุใจก็ไปดูในเลขที่ออกล่างนะสถิติที่ออกล่างก็ถือว่ามันเลขมันออกเหมือนกันมันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกนะตัวเด่นก็เหมือนกันแหละงวดที่แล้วก็ตัวเด่นเหมือนกันเลยให้หกมาก็หกมาเหมือนกันนะครับก็ลองไปดูในสองตัวล่างมาเปรียบเทียบกันนะฮะในชุดสรุป
อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ดูชุดสรุปกันไปแล้วนะครับก็ลองมาดูในสถิติล่างนะครับมาเปรียบเทียบซึ่งในงวดที่แล้วก็หก เจ็ด แปดนะเออก็มีทั้งหกทั้งเจ็ดเลยนะครับในเลขเด่นเนี่ย แถมยังออกเลขเดิมด้วยนะเจ็ดหกในตรงนี้เนี่ย นั่นแหละนะครับเนาะอ่ะก็ล่างนะครับซึ่งล่างล่าสุดออกสองแปดอ่าล่างก่อนหน้านี้ออกสองแปดนะอ่าถัดมาออกไปที่ในสามหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนะครับก็ล่าสุดนะฮะจะมาดูในหวยลาวล่างที่ออกเจ็ดหกนะครับซึ่งก็ไม่ได้ออกเยอะนะออกน้อยมากเลยนะครับตั้งแต่หวยลาวนะครับมาออกหกตัวเนาะ ก่อนหน้านี้หวยลาวออกสี่ตัวนะครับ อ่ะก่อนหน้านี้หกหกเจ็ดหกหนึ่งสองถัดมานะครับเป็นศูนย์ศูนย์ ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนะครับก็จะเป็นที่ในหก หนึ่งเจ็ดหกแล้วก็เก้าสี่ถัดมานะครับก็จะเป็นที่ในสามศูนย์ศูนย์ เก้าแปดเจ็ด แล้วก็ ในอีกช่วงหนึ่งนะครับก็จะเป็นที่ในห้า สี่เจ็ดหกเจ็ดแปด ถัดมาเป็นเก้าหก สี่สามแล้วก็หนึ่งศูนย์ อ่ะเท่าที่ดูนะครับในสถิตินะครับในเลขที่ออกในตรงนี้นะครับเนาะอืมถ้าเลขเด่นก็อ่ะก็มีศูนย์ มีศูนย์มีศูนย์เนาะซึ่งสถิติบนก็มีศูนย์เหมือนกันนะครับเนาะหรือว่าจะเน้น ศูนย์นะครับเนี่ยโดยเฉพาะในหลักหน่วยเนาะเก้าศูนย์ก็ได้เนาะ อืมนะศูนย์ เท่าที่ดูแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเพียงสถิติเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้นะครับก็รู้สึกว่าในล่างเนี่ยนะครับมันออกเลขเดิมมาสอง สองงวดแล้วเนาะ อืมใช่นะออกเลขเดิมมาสองงวดแล้วตั้งแต่ในที่ในแปดสอง นี่ก็ออกเลขเดิมที่เคยออก แล้วก็เจ็ดหก เออเป็นล่างทั้งนั้นเลยนะ นี่ก็ออกเลขเดิมนะครับที่เคยออก มาล่างเหมือนกันเลยนะครับหรือว่าล่าสุดเนี่ยจะซื้อเอาเลขเดิมนะครับในที่ล่าง เลขเดิมก็คือห้าห้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสี่สามหรือศูนย์หนึ่งเนี่ย นะครับเลขเดิมเนาะ ศูนย์เก้าก็น่าสนใจนะแล้วก็ศูนย์หนึ่งเนี่ย ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยสวยเลยนะครับเนาะอ่ะใครชอบเหมือนผมก็ซื้อเลยนะครับเนาะหรือจะไปนะครับเอาในสรุปนะที่สรุปให้ไปในก่อนหน้านี้นะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะใครโชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะครับนำเงินที่ถูกหวยโชคดีนี้ไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะและนี่ก็จะเป็นในสถิติที่ออกล่าสุดหรือว่าจะซื้อนี่แหละเลขเบิ้ลนะครับเนาะ อืมเนี่ยครั้งล่าสุดที่ออกเจ็ดหกเนี่ยออกเลขเบิ้ลนะฮะก็เบิ้ลบนเบิ้ลล่าง นะครับ ล่าสุดไม่มีเลขเบิ้ลมาหลายงวดแล้วเนาะ อืมนะครับก็ตั้งแต่ที่มันออกหกหกแปดแปดเนาะในครั้งก่อนนะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีนะฮะกับหวยลาวในวันจันทร์นี้แล้วกันนะครับสำหรับในหวยลาว นะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะจันทร์ที่จันทร์แรกเนาะอ่ะจันทร์แรกของเดือนสิงหานะครับเฮงๆปังๆนะครับถูกกันนะครับยกช่องเลยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ